<coughs> ครับ ครับสวัสดีจ้าแม่บังออน นะครับสวัสดีครับนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับวันนี้ก็ไม่ได้นั่งไลฟ์นะครับพอดีไปนะครับทักทายเพื่อนๆนะครับพี่ๆน้องๆใน TikTok นะครับก็เลยไม่ไม่ได้ขึ้นนะครับก็พอดีมานะครับก็นั่งดูอยู่นะก็เปิดดูนะครับก็ลงคลิปขั้นให้อยู่ นะครับวันนี้ก็นะครับ ดู <coughs> ครับสวัสดีครับ นะครับเข้ามาแล้วนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe นะครับสำหรับวันนี้ก็มาติงนะครับในเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อนะครับเห็นเขาบอกว่าคนที่นาดงดอกเนี่ยบอกว่าปู่ศักดิ์สิทธิ์มานะครับเรียกปู่มาคุยกับผมหน่อยได้ไหม นะครับผมเป็นคนที่ชอบชอบสิ่งพวกนี้อยู่แล้วครับเรียนมาตั้งแต่เล็ก นะครับหรือจะให้ผมไปพิสูจน์ที่ที่ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมเยี่ยวรถลงมาดูสิครับว่าเห็นเขาบอกว่าศักดิ์สิทธิ์ นะครับเห็นเขาบอกว่าอะไรนะคำรามด้วยเหรอ นะครับเดี๋ยวผมเตะปากเยินเลยนะครับไม่ได้เลยนะผมนี่ดุนะ นะครับดุมาก นะครับจริงๆผมอยากรู้ไง นะครับว่าไอ้สิ่งที่พวกคุณเอามาหลอกสังคมเนี่ยมันมันเป็นสิ่งที่น่าเลวร้าย นะครับความเชื่อของบุคคลควรที่จะอยู่ในขอบเขต เข้าใจความหมายไหมฮะ คุณจะมีความเชื่อนะครับในร่างทรงองค์เทพหรือคุณจะมีความเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ควรที่จะเป็นในส่วนบุคคล นะครับไม่ใช่นำไปอ้างอิงกับคนอื่น นะครับ เออผมอยากรู้ไม่ใช่หรอกพวกคุณกล้าไหมเออ เอาไหม เออ ผมรับรองได้ผมขึ้นไปเหยียบหัวทีเดียวล้มลงมาเลยคุณเชื่อผมไหม อืมครับเออคุณลองกับผมไหม เออผมมีอะไรให้คุณพิสูจน์เยอะแยะ นะครับถ้าคุณบอกว่าสิ่งของคุณเป็นศักดิ์สิทธิ์ที่บอกว่าคำลงคำรามหอนเหินเห่าเห่อที่อะไรนั่นนั่นน่ะ นะครับทำไมเอาสังคมมานะครับมันเป็นเสียงจากนรกหรือเปล่า นะครับลองฟังเสียงดีๆนะครับลากโต๊ะนะครับเสียงลากโต๊ะกับพื้นกระเบื้อง นะครับ ผมถึงถามไงนะครับผมเป็นคนตรงๆนะแล้วผมก็ศึกษาด้านนี้มาตั้งแต่เล็ก นะ ส่วนเรื่องที่ผมเจอพญานาคนี่ก็เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลผมไม่สนใจหรอก นะครับผมก็อยากรู้ไงมันมีด้วยเหรอ นะครับเออ นะครับทำคอนเทนต์อะไรอ่ะทำไปเถอะแต่อย่าไปเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับมาอ้างอิง นะครับมันดูแล้วมันยังไงก็ไม่รู้อ่ะและอ้างอิงในสิ่งที่ควรเป็นธรรมก็ไม่เป็นนะครับเป็นพวกหาผีเปรตซาตานกันไปเลย นะครับ ใช่ฮะ <coughs> ไม่ฮะ ไอ้เรื่องเสียงไอ้เรื่องเสียงอ่ะมันเป็นเรื่องมโนผมว่าเข้าใจนะครับทุกคนมีสิทธิ์ที่จะคิดได้แต่ไอ้อย่างเงี้ยเนี่ยประเภทเนี้ย เนี่ย นะครับไอ้ประเภทคอนเทนต์นะครับแสนเฮียเนี่ยเนี่ยอ่ะนะครับเออเนี่ยอะไรนะนะครับแป้งนะครับเสียงคำรามนะครับของปู่เตือนแล้วไหนเรียกปู่มาได้สัตว์เดี๋ยวเตะยอดหน้าปู่เลยนะ นะครับเออนี่ปู่ตัวจริงเลยสัตว์ปู่มหามุนีด้วย นะครับเดี๋ยวเตะยอดหน้าเสียเลยนะปู่งูเหรอนะครับไอสัตว์เดี๋ยวผัดเผ็ดแม่งเลย นะครับเออเดี๋ยวกูผัดเผ็ดแม่งเลยนะกูบอกไว้ก่อนนะ เออกูมีบาทนะครับเดี๋ยวกูครอบทีเดียวรู้เรื่องเลยนะ นะครับเข้าใจป่ะทำอะไรคิดกันหน่อยอย่าลากเทวดาลงมาต่ำ นะครับและนี่อะไรเนี่ย มั่วไปหมดเล่นคอนเทนต์กันมั่วไปหมดเลยอ่ะนะครับไม่รู้ที่สูงที่ต่ำเลย นะครับคำรามอะไรนะครับพญานาคบ้านพ่อบ้านแม่มึงเหรอคำราม ไอสัตว์ขนาดงูยังเห่าเลยไม่แปลกใจหรอกที่เขาเรียกพญานาคมึงหอนน่ะ นะครับไม่แปลกใจหรอกเพราะงูธรรมดายังเห่าอ่ะ มึงคิดเอาแล้วกันน่ะ มึงเคยเห็นป่ะ นะครับเออ ขนาดงูยังเห่าอ่ะมึงก็คิดเอาแล้วกันน่ะ แต่พวกมึงเอามาเล่นกันนะครับใครพาให้ต่ำก็พวกมึงเอง มึงเห็นเป็นของเล่นนะมึงเอานะครับ สิ่งที่มึงศักดิ์สิทธิ์นะครับไปพูดใส่คนอื่น ก็ตายดิ นะครับเออเขาไปรู้เรื่องอะไรเขาไปว่าเป็นเทวดาไปรู้รู้เรื่องอะไรกับพวกมึง นะไอ้พวกมนุษย์ขี้เหม็น เนี่ยครับเขาไม่รู้เรื่องอะไรกับมึงมึงเอาเขาไปเล่นเอง ไม่แปลกใจหรอกที่เขาเรียกมึงไอ้งูกิงกองนะครับไอ้ไอ้งูห้าตอน ก็สมควรแล้วก็เพราะปากพวกมึงเหี้ยๆอย่างนี้ไง ถูกต้องไหมล่ะใครก็มาทำให้มึงเสียใครก็มาทำลายลบหลู่ความเชื่อมึงอะ มีแต่พวกมึงลบหลู่กันเอง เออผมพูดถูกไหมพี่น้องประชาชน ไอ้เหี้ยคนอื่นไม่มีใครเขาลบหลู่หรอกมีแต่พวกมึงอะลบหลู่กันเองมึงไม่ให้ความเคารพกันเอง นะครับมึงเล่นเอาปู่มึงไปคุยกับแป้งจะคุยกันรู้เรื่องไหมล่ะ นะครับมันจะคุยกันรู้เรื่องไหมล่ะ เออถามหน่อยสิ ไม่โอเคอ่ะนะครับการทำคอนเทนต์ของมึงชักเริ่มไปกันใหญ่เลอะเทอะกันไปกันใหญ่ ชิบหายนะครับ มีการเอาเอาขู่ไปคำรามใส่คนนู้นคนนี้เออดีเว้ยนะครับปู่นี่เป็นลูกน้องมึงหรือว่าเป็นอะไรกับมึง นะ นะไอจิตงดเงี้ยวเนี่ยกูถามมึงหน่อยนะครับเออกูถามมึงตรงๆเนี่ย ใครเป็นคนทำให้ต่ำก็พวกเหี้ยอย่างพวกมึงอะความคิดต่ำๆนะลากเทวดามานะครับเหี้ยจริงๆเลย <laughs> กูก็งงเขาไปรู้เรื่องอะไรกับมนุษย์ อืม นะครับไม่มีอะไรนอกจากขนลุกน้ำตาไหล ก็ผมถึงบอกนะเคารพอะไรอ่ะ ผมถามว่ามันเคารพอะไรท่าน ผมไม่เห็นมันมีใครเคารพสักคนเลย ไอ้ท่าน นี่ครับ มีแต่พวกหน้าไหว้หลังหลอก นะเคารพตรงไหนนะครับไอ้เหี้ยนะครับแม่เอาปู่งดเงี้ยวนะครับมาคุยกับพี่แป้ง นะครับเนี่ยเหรอ คำรามผิดที่หรือเปล่า นะครับไอสัตว์เดี๋ยวเสยหน้าหงายเลยนะไม่ได้นะ อืม ใครทำให้ต่ำก็พวกมึงเองไงนะครับเออก็มึงเสือกพูดเล่นกันเขาก็พูดเล่นกันมั่งเนี่ยกูก็พูดเล่นเห็นป่ะไม่มีอะไรด้วย ครับก็มึงบอกว่านะครับไอ้จิตงดเงี้ยวหรือไอ้งูห้าตอนมึงไปคุยกับแป้ง บอกว่าเตือนแป้งใช่ไหมอ่ะเตือนกลัวไหนอ่ะ ครับกลัวที่ไหนอ่ะ เออกลัวตรงไหนอ่ะเขาไปเกี่ยวข้องอะไรด้วยนะครับ ทำไมขายของไม่ดีความเชื่อนะครับประชาชนเริ่มหูตาสว่างหรือว่ายังไง นะครับถามหน่อย มนุษย์ก็อยู่ส่วนมนุษย์ไปสิอืมครับไปลากเทวดามาเล่นทำไมอ่ะ นะครับ วันนี้ก็ยังเห็นอยู่นะครับ เอาเศษเงินไปหลอกเขา นะครับก็เห็นอยู่ นะครับไม่ใช่ไม่เห็นก็อุตส่าห์ปล่อยผ่านเออนะอย่างน้อยนะครับ เออก็ยังเอาเงินไปให้เขาแต่มันบางไปนะ นะครับมันบางไป นะครับระดับบอสนะครับเอาเงินไปให้เขา นะครับ นะครับดูดีไหมนะครับดูมีน้ำใจไหม <coughs> นะ เอฟ ซี รู้สึกซาบซึ้งไหมคนของตัวเอง นะครับเอาของไปขายเขาแล้วก็เอาค่าคอมมิชชั่นไปให้เขาอะนะรู้สึกดีไหม รู้สึกดีไหมรู้สึกเป็นคนที่มีใจบุญไหม แต่ทำไมผมมองพวกคุณเป็นควายวะ นี่ผมแปลกนะเออทำไมผมมองพวกคุณเป็นควายวะ ไม่รู้นะผมเป็นคนตรงนะ เออแปลกนะ ทำไมจิตผมมันคิดอย่างนั้นนะ เพราะคนที่จะช่วยคนทำไมต้องไปขายของ นะครับเอาเขามาอ้างอ่ะ บริษัทอื่นนะครับทั้งประเทศไทยไม่มีเขาไม่ทำกัน มีบริษัทเฮี้ยนี่บริษัทเดียวนั่นแหละ นะครับเอาเงินไปให้เขาสองพัน สามพัน นี่ครับเท่าไหร่หกสิบชุด นี่ครับที่เหลือเก็บหมด เนี่ยเหรอคนดี เนี่ยเหรอ คนที่มีจิตใจงดงาม แบ่งปันน้ำใจไม่ทิ้งกัน แต่ถ้าเป็นกูนะกูทิ้ง นะครับ คนที่เหี้ยอย่างพวกมึงอ่ะกูไม่เอาหรอก นะครับ กินทุกอนู ใครจะเข้าไปดูอ่ะแม่นะครับ มีแต่เรื่องพาอาย นะครับ ใครก็จะเข้าไปดูอ่ะ ทำไมรับไม่ได้เหรอนะสุมโน รับไม่ได้ก็ต้องทนนะครับ โทรมาทำไม ผมไม่ว่างผมไลฟ์สดอยู่ ไปคุยกับรากมะม่วง วันนี้ไม่ว่างนะครับ วันนี้ไม่ว่าง นั่งดูอยู่เหรอ ทนหน่อยนะ ปักหมุดให้เขาก่อน ขึ้นดึกหน่อย นะครับ ช่วงนี้ผมก็จะไลฟ์น้อยลงนะครับ เพราะว่าต้องดูแล ช่วงนี้ผมก็จะไลฟ์น้อยลงนะครับ เพราะว่าต้องดูแล ช่วงนี้ผมก็จะไลฟ์น้อยลงนะครับ เพราะว่าต้องดูแล นะครับ เอ่อ ดูแล นะครับ เอ่อ เรื่องการก่อสร้างด้วยนะครับ ต้องตามละเอียดนิดนึง นะครับ ก็จะไม่ค่อยได้มีเวลานะครับ มานั่งไลฟ์นะครับ ก็ดูเอาคลิปเอาก็ นะครับ เนี่ย ดูดูกันไปนะครับ ถ้าว่างจริงๆก็จะมานั่งไลฟ์ให้ แต่ช่วงเช้าเจอกันแน่นอนนะครับ ทุกเช้า นะครับ เจอกันแน่นอน <coughs> นะครับ ก็ตามดูเงียบๆนะครับ ดูก่อน นะครับ ว่าเขาจะมีอะไรมาหลอก เอฟ ซี ของเขาอีก นะครับ ผมจะคอยดูแค่นี้นะครับ เรื่องอื่นผมไม่ยุ่งละ นะครับ ผมจะตามดูว่าเขาจะหลอกเอาเงิน เอฟ ซี ในรูปลักษณะใด ความเชื่อเหรอ นะครับ เออ หรือความสงสาร นะครับ ความเมตตา หรือว่าเอาบุญมาอ้างอะไรต่างๆ นี่ครับ ผมอยากรู้นะครับ ก็นี่ไงผมท้าให้พิสูจน์ไงนะครับ เจ้าของนาดงดอกกล้าไหมล่ะ <coughs> นะครับ อือ นะครับ ผมพิสูจน์ให้ไม่ยากหรอก นะครับ ผมพิสูจน์ให้จะได้จบๆนะครับ จะได้เลิกเพ้อฝัน ครับ ขอบคุณมากครับ นะครับ เข้ามาแล้วกดไลค์กันก่อนนะครับ กดไลค์ ผมเป็นคนตรงๆนะครับ บางทีบางสิ่งบางอย่างสังคมมันแย่ลง แล้วก็ไปโทษคนอื่น ไปใส่ร้ายคนนั้น ไปใส่ร้ายคนนี้ ผมบอกแล้วไง ผมตามจนกึ๋น เรื่องกลัว คนอย่างผมไม่เคยทิ้งใคร ไว้อยู่ข้างหลัง นะครับ ตั้งแต่เล็กยันโต เหี้ยกูก็ตาม ดีกูก็ตาม ได้หมด จะดูว่านะครับเนี่ยคุณจะเอาอะไรมาหลอกสังคมนี้อีก นะครับตามยันกึ๋นน่ะไม่ต้องกลัวยันมึงชนป้ายอ่ะ กูจะเลิกติดตามมึงมีอยู่แค่สองอย่าง นะ คือยกฟ้องกับติดอยู่ในเรือนจำ สองอย่างนี้มาอันไหนมากูก็หยุด นะครับถือว่าเป็นการพิสูจน์แล้วสิ้นสุดแล้ว แค่นั้น จบเรื่องราวนะครับแล้วกูไม่ไปไหนด้วยเชื่อกูดิ นะครับถึงกูจะมีหน้าที่การงานในการทำอะไรต่างๆมากมาย นะครับเยอะแยะ นะครับแต่กูไม่ไปไหน นะครับปู่พักผ่อนมั่งนะครับอืมใช่ฮะ นะครับก็ต้องดูรายละเอียดนะครับเยอะๆดูรายละเอียดเยอะๆ เพราะการนำเสนอบนชีวิตของนะครับบุคคล นะครับการนำเสนออะไรหลายๆอย่างเนี่ยนะครับต้องมีความละเอียดอ่อน นะไม่ได้เลยนะครับด่าก็ด่าตรงๆเลย ด่าแล้วให้คิดเลย มึงจะฟังไม่ฟังก็เรื่องของมึงแต่มึงจงบงจงรู้ไว้ว่าสิ่งที่มึงทำน่ะมันเป็นกรรม นะครับบ้านเป็ดไปถึงไหนแล้วครับนะครับยังฮะยัง นะครับยังไม่ยังไม่เสร็จนะครับยังไม่เสร็จ นะครับรอให้เขาลืมกันไปก่อน นะครับเวลาทำงานผมไม่ชอบ <coughs> ทำตามใจใครเหมือนกับเจ้าหน้าที่อ่ะ ผมเป็นคนที่ทำงานในเรื่องพวกนี้ผมไม่เคยเร่งรัดเจ้าหน้าที่และไม่เคยโทรขึ้นไปหาผู้บังคับบัญชา นะครับให้เจ้าหน้าที่ร้อยเวรทำอย่างเต็มที่ นะครับ พร้อมเมื่อไหร่ก็ทำ นะครับ กฎเหล็กนะครับในการที่จะใช้บริการกับเจ้าหน้าที่ภาครัฐ นะครับอย่าเบ่งอย่ากลางนะครับอย่าบังคับ นะครับไม่อย่างนั้นเขาจะทำลวกๆนะครับทำเพื่อให้ผ่านไปทีหนึ่ง นะครับสวัสดีจ้าแม่เชฟ อ่าแชร์กันไปนะครับเอ๊ะคุณจันศรีวันนี้ขึ้นเรื่องอะไรเนาะนะครับเห็นไอ้พวกนั้นดิ้นกันใหญ่เลย นะครับเอ๊ะแต่ทำไมกับผมไม่กล้าเตะหน้าปู่งูงดเงี้ยว ได้หมดอ่ะ นะครับเออผมมาได้หมดอ่ะไม่เห็นไม่กล้ายุ่งกับผมเลยวะ นะครับ อืมไหนอ่ะไหนบอกไม่ชอบคนลบหลู่กูเนี่ยมาดิ อยากจะพิสูจน์ไม่ใช่เหรอ นะครับเดี๋ยวมีวิธีนะครับจะเอาไหนเอาแบบเหยียบหัวแล้วล้มลงมาเลยไหมนะครับหรือเอาแบบไหน เออคุณต้องการแบบไหนนะครับผมจัดให้คุณได้อ่ะ นะครับว่าแต่คุณอ่ะใจถึงหรือเปล่า หรือจะเอาแบบขึ้นไปยืนบนหัวแล้วเยี่ยวลดลงมานะครับ คำว่าธาตุนะครับมันเป็นอนิจจังอนัตตา นะครับไม่ได้เกี่ยวเลย นะครับความศักดิ์สิทธิ์มันหายไปตั้งแต่นะครับวันที่คุณนะครับทำผิดแล้ว นะครับทำผิดวิธีแล้ว อืม เออ ใช่ไหมอ่ะ เออเอาตรงๆคุณรู้ดีอยู่แก่ใจ นะครับว่าคุณสร้างนะครับไอ้จิตงดเงี้ยวขึ้นมาเพื่ออะไร นะครับคุณหลอกตาใครคุณหลอกได้แต่คุณหลอกตานะครับคนอย่างปู่มหามุนีไม่ได้หลอก นะครับนี่คุณหลอกไม่ได้หรอก นี่เอาความจริง เห็นไหมล่ะ คนอื่นกล้านะแต่กับปู่มหามุนีหงอง นะครับ นะไม่ใช่ผมจ้องคุณอย่างเดียวคุณจ้องผมผมก็จ้องคุณอยู่ ไม่ต้องกลัวหรอก นะ ผมคิดยังไงคุณก็ต้องไปอย่างนั้น นะครับไม่ต้องพูดถึง เพราะฉะนั้นอย่าให้มันเกินไปนักนะครับเทวดาไม่เกี่ยวข้องอย่าไปลากมานะครับเอาไปโยงกับมนุษย์นะครับมันจะเสื่อม เข้าใจยังเรื่องของมนุษย์มึงจะไปทะเลาะกับใครมึงจะไม่พอใจแป้งหรือมึงจะไม่พอใจแม่น้องนั่นเป็นเรื่องส่วนตัวของมนุษย์ เข้าใจไหม นั่นมันเป็นเรื่องของมนุษย์มึงไม่ควรดึงท่านลงมาต่ำ นะครับนี่แหละเขาเรียกว่าเทวดาขายขายมึงไงไอ้ตือ นะพอไม่มีคอนเทนต์นะครับก็เสือกไปพูดเรื่องคดีทั้งๆที่ตัวเองไม่ได้ตามไปบอกเขาซะหมด นะครับอืม นะครับกูจะบอกมึงให้ก็ได้คนที่ขึ้นเขาบ่อยที่สุดนะก็คือลูกพี่มึงอ่ะ นะครับเข้าใจไหม เออมึงยิ่งไปพูดอ่ะมันก็ยิ่งเข้า รู้ป่ะ เออแต่มึงก็ไม่ต้องไปกังวลใจหรอกนะ นะครับเพราะมันไม่ได้เกี่ยวกับในศาลในศาลมันจบไปแล้วเขารอแค่พิพากษาอย่างเดียว แต่สังคมอ่ะ นะครับเขาก็สงสัยเหมือนมึงแหละ มึงสงสัยจำเลยใช่ไหม พี่น้องประชาชนทุกคนเขาก็สงสัยไม่มีใครเกลียดหรอก เขาก็สงสัยว่าคนอื่นสิบคนเขาเขาสามารถเคลียร์ไทม์ไลน์ได้สามารถบอกเวลาสามารถบอกว่าอยู่กับใครและมีพยานบุคคลแต่ของมึงไม่มี นั่นแหละ ปัญหามันอยู่ตรงนี้ เข้าใจไหม มันไม่ใช่สาระสำคัญหรอกเหมือนกับไอ้อะไรนะซินโคตอนน่ะมันก็ไม่ได้สำคัญอะไรหรอกมันสำคัญอยู่ที่ว่า ไอ้สิ่งที่มึงเนี่ยนะครับอยู่ในรถมึงเนี่ยกับสิ่งที่อยู่บนเขาเนี่ย มันเป็นของมึงไง มึงเป็นเจ้าของไงลายเซ็นมันเป็นของมึงไง นะครับมึงต้องพิสูจน์ให้ได้อะว่ามันเหาะไปได้ยังไงหรือมันบินไปได้ยังไงแค่นั้นเอง นี่ครับไม่ได้มีอะไรมากมายเลยบริบทตรงนี้ นี่ครับมึงจะพูดยังไงอะให้ศาลเชื่อ นะ กูจะบอกให้นะศาลไม่เชื่อทนาย มึงฟังกูนะศาลไม่เชื่อทนายเพราะเขารู้ไงเขาเป็นทนายมาก่อนก่อนที่เขาจะไปเป็นอัยการเป็นผู้พิพากษา เข้าใจยังเออมึงต้องเข้าใจในบริบทของความเป็นจริงถูกต้องไหม เอฟ ซี ทุกคน ก่อนที่เขาจะไปเป็นอัยการเขาเป็นทนายความมาก่อนนะแล้วเขาจึงเลื่อนไปสอบเป็นอัยการเป็นทนายความเพราะฉะนั้นน่ะพฤติกรรมของการเป็นทนายความเขาจึงรู้ไง เข้าใจไหมศาลบางที่นะครับเขาด่าเสียทรงเลยนะเขาตำหนิเสียทรงเลยนะมึงอย่าดึง นะครับเออความชัดเจนมันมีอยู่แล้วนะตามมาตรากฎหมาย นะครับกูจะบอกมึงให้ นะต่อให้มึงมานั่งพูดกันอยู่ในโลกออนไลน์ขนาดไหนมันก็เป็นแค่เพียงเรื่องเล่าเรื่องความคิดถึงบอกไงอย่าพยายามไปขู่ใคร นะครับ อย่าไปอ้างอะไรกับใคร เข้าใจป่ะ อืม กูจะบอกให้ เอฟ ซี ช่วยอะไรมึงไม่ได้หรอกมีหน้าที่อย่างเดียวคือมีบ้านขายบ้านมีรถขายรถ นะครับมีเงินเท่าไหร่ในเซฟเอาออกมานะครับช่วยกันเข้าไปนะครับเต็มที่ปู่มหามุนีสนับสนุน นะครับแล้วเดี๋ยวพอถึงวันพิพากษานะครับทุกคนจะเข้าใจเองผมถึงบอกไงการเวลาเท่านั้นพิสูจน์ว่าผิดหรือถูกถูกหรือผิด นะแต่ก็ไม่ต้องไปเสียใจนะถ้ามันไม่สมหวังสำหรับ เอฟ ซี ที่ชอบโอน นะครับหรือ เอฟ ซี ที่ชอบสนับสนุนนะครับคิดว่าตัวเองเนี่ยจิตใจดีนะมีเมตตาเผื่อแผ่เพื่อนมนุษย์ แต่การเผื่อแผ่ของคุณมันไม่ใช่แล้ว นะครับคุณกำลังทำลายเขา นะครับนี่ผมบอกได้แค่นี้ นะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวพอถึงวันนั้นแล้วเดี๋ยวผมจะออกมาห้ามเองออกมาอธิบายเอง เละผมบอกให้ ไม่เหลือ นี่ขนาดเรื่องจริงยังกลายเป็นเรื่องเท็จเรื่องเท็จกลายเป็นเรื่องจริงมั่วกันไปหมด นะทุกวันนี้ที่ไม่ฟาดไม่อะไรเลยเพราะอะไรรู้ไหม เพราะรอเวลา แค่นั้นเอง อืมพายุลูกใหญ่ นะครับกำลังมานะก็บอกแล้ว อืมครับ เอฟ ซี อย่าผูกคอตายเลยไม่หรอกครับไม่ นี่ครับพวกคุณถูกปลูกฝังนะครับบนความเมตตาเกินขอบเขต ผมถึงบอกไงแม้แต่ธรรมะของพระพุทธเจ้าท่านยังไม่ยืนยันเลยว่ามันคงที่ว่ามันเที่ยงแท้ท่านมีแต่บอกว่าทุกอย่างเกิดขึ้นดับไป ธรรมของเรามันไม่เที่ยงธรรมของเรามันไม่มีตัวตน เห็นไหมขนาดท่านเป็นเอกของโลกท่านยังบอกนะกับบรรดาสาวกทั้งหลาย เห็นไหมไม่จำเป็นที่ต้องยึดอยู่กับคำของเรา นี่เธอก็มีดีเธอก็มีสติปัญญา เราเป็นแค่เพียงต้นบัญญัติ นะครับที่ทำให้พวกเธอนั้นเริ่มจุดมีจุดหมายมีเส้นชัยมีหลักชัย นะ แต่หลักชัยของคุณน่ะมันชักเริ่มไม่ไหวแล้วนะอืมลองคิดดูดีๆ <coughs> โอเคครับแม่นะครับมาส่งเข้านอน นะครับก็ขอบพระคุณมากนะครับสำหรับนะครับการสนับสนุน นะครับ ครับสั่งซื้อนะครับผลิตภัณฑ์ต่างๆให้ นะครับรวมไปถึงนะครับการร่วมสร้าง นะครับตอนนี้ก็รอหน่อยเนาะเดี๋ยวดูว่ามันจะสวยขนาดไหนผมก็อยากดูเหมือนกันนะครับกุฏิกำลังสร้างอยู่จ่ายเงินหมดแล้ว นะครับนี่กำลังสร้างอยู่สร้างไปทีละหลังทีละหลังทีละหลังเพิ่มไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็มีเรียงคิวอยู่ประมาณยี่สิบหลัง นะครับเนี่ยเห็นบอกว่าจะทำให้ได้เก้าอะไรนะเก้าสิบเก้าหลังใช่ไหม นะครับเอ่อหลังละ สองหมื่น บาทใช่ไหม อืมนั่นผู้เล่นนะนะครับ เอฟ ซี นะครับสั่งจองเข้ามาก็เลยจัดเลย นะครับ สามสิบนาทีใช่ฮะสามสิบนาทียังมีเวลาอีกเยอะ <coughs> นะครับแม่บางคนก็น่ารักส่งผิดนะครับก็ยังแชทมานะครับน่ารัก <laughs> มันเยอะไงไม่รู้ว่าของใครเป็นของใคร นะครับเอ๊ะแม่สั่งจองธรรมดานะลูกเออแต่มันมาเลี่ยมทองเลยลูก <laughs> นะครับเออ นะครับสวัสดีครับท่านทนายภูเขียว อืม ครับขอบพระคุณมากครับ ผมจะบอกให้นะครับชีวิตสังคมบนโลกไม่ว่าครอบครัวไหนทุกคนต่างมีปัญหา ไม่ว่าจะเป็นปัญหาหน้าที่การงานปัญหาเพื่อนพ้องปัญหาที่อยู่อาศัยปัญหาลูกเต้า นะครับทุกคนก็มีปัญหาเหมือนเหมือนกันทั้งหมด ใช้สติสิครับใช้ปัญญาสิครับในการแก้ไข นะครับไม่ใช่การอวดเบ่งอวดกลางอวดรวยเหมือนไอ้ตือ นี่ครับนี่ รู้เข้าใจนะครับว่าของเอามาตุนไว้ นะครับมันขายไม่ออก ที่ขายไม่ออกไม่ใช่ของไม่ดี แต่พวกมึง มันไม่มีศักยภาพนะครับในการเป็นนักธุรกิจ นะครับมึงไปหาแดกกับคนตายอย่างเงี้ยไปหาแดกกับคนติดเตียงอย่างเงี้ยเอาเศษเงินไปให้เขานะครับและเอาตัวเขามาหลอกเอาความสงสารให้ เอฟ ซี ช่วยซื้อ มันเลยดูน่าสมเพช นะครับถือว่าเป็นเขาเรียกว่า ขายของตลาดนัดไหม ครับขายของตลาดนัด นะครับไม่ดีหรอกเชื่อผมเถอะถ้าจะช่วยก็ช่วยด้วยใจ นะแล้วก็ เอฟ ซี ที่เข้ามาฟังคลิปนี้ ท่านก็ไปไต่ตองเอา ถ้าคิดจะช่วยจำเลยก็ช่วยจำเลยไปนะครับไม่ต้องไปยุ่งกับคนป่วยแต่ถ้าคิดจะช่วยคนป่วยคุณก็ช่วยเขาไปตรงๆเลย นะครับไม่จำเป็นที่จะต้องนะครับเอาเขามาอ้าง นะครับเข้าใจไหมฮะมันบาป นะครับไม่ได้ช่วยอะไรเขาเลยนะแค่เข้ามาหากิน จริงหรือไม่จริงประการใด ก็พิจารณาเอาเองเถิดทุกคนมีสติทุกคนมีปัญญาอยู่แล้ว นะไม่ต้องพูดเยอะ นะครับเจ็บคอ